ครับ วันนี้เรามาดู อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่เคยมานะครับ อำเภอนครไทยมีประวัติศาสตร์มายาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วครับ เพราะว่าเมื่อก่อน อำเภอนครไทย เรียกว่า เมืองบางยางนะครับ ก็ประวัติคร่าวๆก็คือ พ่อขุนบางกลางหาวหรือ เจ้าพ่อขุนศรีธราทิตย์ผสมกษัตริย์แห่งสุโขทัย ได้ย้ายรวบรวมผู้คนจาก เมืองชัยปราการทางภาคเหนือนะครับ มา ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ เมืองบางยางนะครับ ก็ ท่านก็ได้ร่วมกับ พ่อขุนผาเมืองที่อยู่อารมณ์ศักดิ์นะครับ เข้าไป โจมตีไล่ขอมออกจาก ศรีสัชนาลัยและสุโขทัย ท่านก็ได้ครองเมืองสุโขทัยได้ปราบดา ภิเษกเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ ผสมกษัตริย์แห่งสุโขทัย ทำไมเรารู้จักพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ เยอะเพราะว่า มีหลักศิลาจารึก ที่ เจอที่สุโขทัยเราจึง ได้ทราบประวัติ และ สภาพ การ ในช่วงนั้นนะครับนี่แหละเมือง นครไทยก็ เป็น เมืองเกี่ยวกับ ประวัติเจ้าพ่อขุนศรีธราทิตย์นะครับ ข้างหน้านี่ของนครไทยเนี่ยเราสามารถแยก เข้าไป ภูหินล่องกล้าได้แล้วก็ภูทับเบิกได้เส้นนี้นะครับ จะมีเส้นเข้าไป นี่เริ่มเข้าตัวเมืองแล้วครับ อำเภอนครไทย ทำอาชีพเกษตรเป็นหลักครับทั้งพืชไร่พืชสวนแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับเพราะว่า มีแม่น้ำผ่าเมืองนะครับผ่านเมืองเลย สมัยโบราณเราก็จะตั้ง รักแรง กันที่แม่น้ำริมแม่น้ำเป็นหลักอุดมสมบูรณ์ เพราะอุดมสมบูรณ์ปลูกข้าวเลี้ยงประชากรได้แล้วเข้ามาก็ เป็นชุมชนที่ใหญ่ นะครับมีโบสถ์มีตั้ง700 ปีแล้วครับ นี่แหละครับเริ่มเข้าสู่ตัวเมืองรถก็จะเยอะหน่อย นี่เข้ามาจากอำเภอด่านซ้ายนะครับ แล้วก็เราจะเห็นปั๊มปตท.อยู่ด้าน ขวามือ นะครับ เนี่ยครับปตท.นครไทย เราจะเริ่มเข้าตัวอำเภอแล้วครับ นี่อบต.นะครับ นี่นะครับก็เป็นอำเภอ ขนาดกลางนะครับ ข้างหน้าคือ แม่น้ำ แควน้อยนะครับเป็นแม่น้ำนะครับแควน้อย ที่ไปไหลลงเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับ ทีนี้ไม่ค่อยเยอะอะไร น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ก็เริ่มเข้าตัว อำเภอแล้วครับ ถนนก็จะค่อนข้างแคบนะครับ เพราะเป็นเส้นทางสมัยก่อนน่าจะเป็นทางเกวียนนะครับ จะไม่ได้ตัดใหม่น่าจะมีมานานเพราะชุมชนมันเก่าแก่มาก เส้นทางจึง แคบนะครับ เข้าวัดพระธาตุนะครับ วัดพระธาตุวัดกลางเมืองนะครับ ก็เป็นวัดไม่ใหญ่มากนะครับ วนเข้ามาดูนะครับ ไม่มีทางออก ที่เราเห็นนั่นคือพระธาตุนะครับ พระธาตุเก่าแก่มากนะ นี่นะครับ พระธาตุนะครับ จะมีเสาไม่ใช่มีเสานะครับมีไม้ไผ่ค้ำไว้นะครับ เป็นพระธาตุเก่าแก่สมัย น่าจะสมัยโบราณนะครับ สมัย พ่อกดบางกลาง หาวหรือพ่อศรีอาทิตย์นะครับ น่าจะดูทรงแล้วน่าจะใช่นะครับ นี่เป็นวัดเก่าแก่ประจำเมืองเลยนะครับ วัดพระธาตุ ดูข้างหน้าก็เป็น ศาลาการประเรียนเก่า ไม่ศาลาการประเรียนนะหอฉัน นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปตัวเมืองต่อนะครับ นี่ครับ วัดหน้าพระธาตุอำเภอนครไทยที่เราเข้าไปเมื่อกี้แล้วก็เข้า สู่ตัวเมืองนะครับ เมืองก็จะเส้นถนนแคบนะครับ มันก็จะมีถนนหลายสายแต่ถนนเส้นนี้ ผ่านกลางเมืองเลยครับ ถ้าเราตรงไปก็จะไปออกอุทยานทุ่งแสลงหลวงนะครับ แถวน้ำตกแก่งโสภาพวกนี้นะฮะ นี่นะครับ ในตัวอำเภอก็จะแคบๆอย่างนี้แหละครับ รถจอดก็ต้องระวังนะการขับ เข้ามาจะไปเจอสามแยกข้างหน้านะครับ ด้านขวาก็เป็นตัวอำเภอนะครับ ด้านขวาเป็นตัวอำเภอ เราจะเลี้ยวขวาไปออก ชาติการนะครับ ตรงไปก็ไปออกพิษณุโลก นี่นะครับ อำเภอนครไทย ก็อำเภอ มีพื้นที่ใหญ่สุดของพิษณุโลกความเจริญก็ปานกลางนะครับ ทีนี้ก็มีทำไร่ทำนา ทำสวนยางนะครับ แล้วก็เป็นเมือง แห่ง พ่อขุนศรีนราธิปปฐมกษัตริย์แห่ง กรุงสุโขทัยก็มาเป็นเจ้าเมืองบางยางหรือเมืองนครไทย ในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปชาติการประมาณ 34 กิโลนะครับ เส้นทางก็ถือว่า โอเคนะครับ เป็นเส้นทาง เชื่อมระหว่างเหนือ กับอีสานนะครับ ตอนบน เหนือไปไหนบ้างไปเชียงใหม่ได้ไปลำปางไปเชียงใหม่ไป แพร่ไปพะเยาไปเชียงรายนะครับ เส้นนี้นะครับ ดูชุมชนนะครับ ของอำเภอนครไทย ครับแล้วก็ จบการนำเสนอ รีวิวอำเภอนครไทยอำเภอใหญ่แห่ง จังหวัดพิษณุโลก ตรงจุดนี้นะครับ